สวัสดีครับ <laughs> วันที่ห้าครับวันนี้ วันพฤหัส เย็นๆนะครับตอนนี้ผมลวก เส้นนะครับลวกเส้นหมี่
เส้นหมี่หรือเส้นแกงร้อน
เส้นแข็งร้อนครับผมต้องลวกน้ำร้อนก่อน เพื่อจะทำเมนูวันนี้เพิ่งกลับจากท้องไร่ท้องนา
<laughs>
แล้วก็จะทำเนี่ยกับเนื้อหมู สมเนื้อหมู วันนี้นะครับเมื่อเช้า
หมายถึงผัดเหรอคะ
มันไม่ได้ผัดแล้วครับผมจะทอดเนื้อหมูแล้วก็ ต้องลวกเส้นหมี่ เหมือนกับเรายำนะครับให้เส้น เส้น
เส้นแกงร้อน
เส้นแกงร้อน
<laughs>
<laughs> ไม่ลวกน้ำร้อนก่อนไม่ได้นะครับงานนี้ <laughs> ทำแบบ ให้มันร้อนก่อนละครับเดี๋ยวค่อยยกออกจากถ้วยจากชามเดี๋ยวก็ มีผมจะได้ทำต่อนะครับ ตอนนี้ผมจะทอดเนื้อหมูนะครับเมื่อกี้ลวก เส้นหมี่ไปแล้วทอดเนื้อหมูร้อนๆนะครับ เพื่อจะให้มัน ร้อนแล้วมันสุก ให้มันแห้งเนื้อมันใกล้จะเหลืองนิดหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเราลวกเนื้อหมูทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ไป สมตามที่ลวกเส้นหมี่เมื่อกี้น้ำตอนนะครับเมื่อกี้ก็ทอดเนื้อหมูเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ผมไม่ได้ยำนะครับจะเป็นผัดหมูกรอบอันนี้มีกระเทียมเจียวที่ป่นทอดแล้ว ผมจะได้ใส่ เผื่อว่าเรา ไม่ได้ทำยำนะครับแล้วก็ตอนเส้น เราลวกเราเหมือนเราผัด กรอบแล้ว กับเนื้อหมูสม กระเทียมเจียวนะครับผมจะได้ใส่เนี่ยนะก็ผมจะใช้ ซีอิ๊วขาวนะครับไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำเพราะว่าเราก็หยดพริกไทยนิดนึง มีรสดี ปรุงนิดนึงปรุงแต่งนิดนึงนะครับมีน้ำตาลนะครับเนี่ยก็ เราก็ใส่น้ำตาลทรายไป แล้วท่านชอบนะครับ ให้มันตอนนะครับเพราะว่าทั้งลวกเส้นลวกอะไรเนื้อหมูก็ทอดกรอบแล้ว ตอนนี้ถ้าทุกท่านที่ใส่ไข่ เติมไปนิดนึงนะครับเนี่ยมันจะได้ครับเพราะว่า เสร็จแล้วนะครับไข่ก็ใส่แล้วตอนนี้ผมจะได้ใส่เนี่ย ราดงาไดนะครับคงจะเป็น มันมีทั้งขึ้นก็เป็นเหมือนผัดหมี่คล้ายผัดไทยนะครับสูตรนี้ท่านอาจนำไปใช้ได้นะครับรับประทานกับครอบตักใส่ถ้วยแล้วนะครับ น่าทานรับประทาน ทั้งเนื้อหมูทั้งไข่ไก่นะ